ดอกไม้พันธุ์นี้ก็สวยมากเลยออกม่วงๆอืมแล้วหอมด้วยนะ รู้สึกอันนี้เขาจะมีขาวแล้วก็สีม่วงอีกพันหนึ่งเนาะ แต่อันนี้เขาจะมีม่วงแกมขาว ยายจ๋าไม่ค่อยรู้จักชื่อดอกไม้หรอกพี่น้องค่ะ อืมอยากสัมผัสมากเลยแต่ลงไม่ถึง ถ่ายหน้าบ้านเขานะคะพี่น้องค่ะอุ้ย อุ๊บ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  อุ้ยดูความสวยงามของเขาใกล้ๆนะคะ งามจริงๆงามจริงๆงามทุกช่อเลย สุดยอด ได้ออกมาก็ได้มาเติมเสริมความงามดูดอกตูมๆของเขานะคะ ดูดอกตูมๆของเขาเนาะเดี๋ยวดึงเข้ามา อันนี้ยังตูม อลังการ พี่น้อง เลิศ